มาทำปีโป้เสียบไม้กินกัน เสียบไม้เรียบร้อย มากินกันเลย มากินขนมที่เป็นรสองุ่นกัน ปีโป้รสองุ่น ลิปสติก candy กลิ่นองุ่น สวยน่ารักอ่ะ กินแล้วนะ อู้ candy ลิปสติกอู้ น่ารักน่ากิน อร่อย โยโย่กัมมี่รสองุ่น อู้หอมมากเลยอ่ะ อู้ อร่อย มากินขนมธีมสีชมพูกัน ขนมในรูปไอศครีม อู้ เป็นแท่งๆ โอ้ หวานๆเปรี้ยวๆขนมเยลลี่หลอดสีชมพู คล้ายๆเข็มฉีดยาเลย ขนมวุ้นเจลาตินรูปทรงหยดน้ำมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ว้าวมีหลายสีหยดน้ำ อร่อย บิสกิตรสสตรอเบอรี่หอมมากเลยอ่ะ อู้สวย กรอบหวานอร่อย ซูชิกัมมี่ น่ากินอ่ะแกะกินกัน อู้หอมมากเลยอ่ะ ว้าวสีน่ากินมากๆกินแล้วนะ อร่อย cheesy กัมมี่สิ มาแกะกินกัน มากินกันเลย กัมมี่บิ๊กแฟรง ว้าว อู้สีน่ากินมากเลย กัมมี่เบอร์เกอร์น่ารักมากเลยแพ็กเกจก็น่ารักมาแกะกินกัน มาเปิดกินกันเลย อู้ น่ารักอ่ะ มากินขนมธีมสีเขียวกัน ลูกอมต้นคริสต์มาส สีสวยน่ารักอ่ะ อร่อย ขนมเค้กกัมมี่ น่ารักอ่ะ ข้างบนเป็นลูกองุ่นเขียวอุ้ยน่ากินอ่ะ อร่อย ลูกอมเกล็ดน้ำตาล ไมโล cereal bar น่ากิน ว้าว กินแล้วนะ กรอบอร่อย